ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ สามสิบสอง ข้อที่ แปด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ลูกาบทที่ สิบ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบสอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบเธอว่า มาธา มาธาเอ๋ย เธอกระวนกระวายร้อนใจด้วยหลายสิ่งนัก สิ่งซึ่งต้องการนั้นมีแต่สิ่งเดียว มารีได้เลือกเอาส่วนดีนั้น ใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฟิลิปปีบทที่ สาม ข้อที่ ยี่สิบ ถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่บ้านเมืองของเรานั้นอยู่ที่สวรรค์ เรารอคอยผู้ช่วยให้รอด ซึ่งจะเสด็จมาจากสวรรค์คือพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงกายอันต่ำต้อยของเรา ให้เหมือนพระกายอันทรงพระสิริของพระองค์ ด้วยฤทธานุภาพซึ่งทำให้พระองค์ปราบสิ่งสารพัดลงใต้อำนาจของพระองค์ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย ปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเจ้าเสมอ และไม่มีทางที่เจ้าจะหลบหนีจากมันได้ เจ้ามักจะเตรียมตัวเองให้พร้อมแก้ไขปัญหาราวกับว่าเจ้าสามารถแก้ไขได้ทุกเรื่องนี่เป็นการตอบสนองตามความเคยชินโดยอัตโนมัติ แต่การทำเช่นนี้ทำให้เจ้าหงุดหงิดเสมอ และยังทำให้เจ้าห่างไกลออกไปจากเราด้วย อย่าให้การแก้ไขปัญหาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเจ้า ลูกเอ๋ย เจ้าไม่อาจแก้ไขทุกสิ่งที่ผิดพลาดในโลกใบนี้ได้ อย่าให้ใจของเจ้าท้อแท้ เพราะหน้าที่ความรับผิดชอบที่ไม่ใช่ของเจ้าเลย แต่แทนที่จะทำเช่นนั้น จงให้ความสัมพันธ์ของเราเป็นสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด จงทูลเราถึงปัญหาทุกเรื่อง และแสวงหามุมมองของเรา ที่มีต่อปัญหาเหล่านั้น จงทูลขอให้เราสำแดงสิ่งที่สำคัญจริงๆ ให้แก่เจ้าแทนที่จะพยายามแก้ไขทุกสิ่งที่เข้ามา ลูกที่รักของเรา เจ้ากำลังอยู่ในระหว่างทางมุ่งไปสู่สวรรค์ จงมองดูปัญหาเหล่านั้นภายใต้แสงสว่างแห่งชีวิตนิรันดร์เถิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรี พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ